จะไม่ได้ร่ำรวยหรูหราอะไร มีบ้านเงินทองไม่ขัดสนในการซื้อกับข้าวมาทำมากินกันนะครับ เมื่อยามป่วยก็มีเงินที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ สามารถจะซื้อของที่พักผ่อนหย่อนใจได้บ้าง นี่คือลักษณะของ middle class เขาเชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำงานหนักพอขยันพอคุณจะทำแบบนี้ได้ ซึ่งจริงตอนนู้นนะฮะในอดีตเมื่อ 3-40 ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องตั้งคำถามกันจริง ๆ ว่ามันยังเป็นจริงแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยความท้าทายที่เกิดขึ้นกับชนชั้นกลางเนี่ยมีอะไรบ้าง
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ตอนที่เราจะพูดถึงเรื่องของ Middle-Class Crisis ซึ่งไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐอเมริกา หรือว่าเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามเมืองไทยเองก็ตามเนี่ยจริงๆ มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ ที่ทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่อาจจะไม่ได้มีการบริหารจัดการเรื่องความเหลื่อมล้ำที่ดีพอนะครับถ้าเกิดพูดถึงคอนเซ็ปต์ของชนชั้นกลางหลายคนอาจจะนึกถึง American Dream นะครับซึ่ง American Dream เนี่ยจริงๆ มันก็คือความใฝ่ฝันที่จะมีชีวิตที่ดีเราก็สามารถที่จะ enjoy life ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่มายหรอกว่าจะต้องทำงานหนักหรืออะไรแบบนี้เข้าใจอยู่ละเรื่องนั้นนะฮะทีนี้ในอดีตเนี่ยนะครับพูดถึง American Dream แล้วกันหรือจริงๆเป็นรุ่นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่เมืองไทยก็ได้นะครับ Thailand Dream ก็น่าจะคล้ายๆกันนะผมว่านะฮะก็คือว่าเราได้รับการถ่ายทอดกันมาว่า ถ้าเราตั้งใจเรียนหนังสือนะครับพยายามสอบเข้าโรงเรียนดีๆให้ได้นะฮะออกมาตั้งใจทำงานนะครับพยายามเติบโตในหน้าที่การงานไม่ว่าจะคุณทำงานเอกชนหรือราชการก็ตาม สิ่งที่จะตอบแทนคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณจะได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณจะมีบ้านนะครับอาจจะมียานพาหนะเป็นของตัวเอง และสามารถส่งลูกๆของคุณไปเรียนหนังสือต่อได้ แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่ใช้ได้นะฮะอาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรูหราอะไรนะครับมีบ้านเงินทองไม่ขัดสนนะฮะในการซื้อกับข้าวมาทำมากินกันนะครับเมื่อยามป่วยก็มีเงินที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ในที่ที่อาจจะเรียกว่าแบบมีมาตรฐานระดับสูงระดับหนึ่งนะครับสามารถจะซื้อของที่พักผ่อนหย่อนใจได้บ้างอะไรแบบนี้นะฮะประมาณทำนองนี้นี่คือลักษณะของ middle class เขาเชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำงานหนักพอขยันพอนะฮะคุณจะทำแบบนี้ได้ ซึ่งจริงตอนนู้น นะฮะในอดีตเมื่อ 3-40 ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องตั้งคำถามกันจริง ๆ ว่ามันยังเป็นจริงแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ชนชั้นกลางหรือว่า middle class เนี่ยจริง ๆ มัน range มันกว้างมาก ๆ เลยนะ มันจะมีตั้งแต่แบบ lower middle lower จนถึง upper อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วคำนิยามที่ชัดเจนของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีคำนิยามที่ใช้เป็นแบบ universal แต่ว่าแต่ละที่ก็แตกต่างออกไป คุณเป็น middle class ที่เมืองไทยกับที่อเมริกาก็คงจะไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า feeling เนี่ยมันคล้ายกัน ว่าตอนนี้เนี่ยความท้าทายที่เกิดขึ้นกับชนชั้นกลางเนี่ย มีอะไรบ้าง ข้อที่1ฮะค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตหรือว่า cost of living เนี่ยมันสูงขึ้น ตั้งแต่อาหารต่างๆนานานะครับเรื่องของสิ่งที่เราใช้อยู่เป็นประจำสมัยก่อนเราไม่ได้คิดว่าเอ้ยเรื่องนี้เราจะต้องนึกถึงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งการออกไปกินข้าวนอกบ้านอะไรแบบนี้ luxury เล็กๆน้อยๆในชีวิตเนี่ยนะฮะทำยากขึ้นเพราะของทุกอย่างมันแพงต้องเริ่มประหยัดและหลายคนเนี่ยเฉพาะแค่เรื่องของ high cost of living อย่างเดียวเนี่ยนะฮะมันก็สามารถทำให้คนเนี่ยตกลงไปอยู่ในถูกถีบลงไปอ่ะให้แย่กว่าเดิมได้ เพราะฉะนั้น เรื่องของต้นทุนในการใช้ชีวิตที่สูงขึ้นนะฮะในแทบทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หนึ่งที่กระทบกับชนชั้นกลางอย่างมากนะครับวันนี้ผมจะไม่เอาสถิติอะไรมาพูดนะเพราะว่าเราพูดในเชิง concept ดีกว่าสถิติเราพูดเยอะแล้วนะครับข้อที่2สมมติวันนี้สำคัญ การเพิ่มขึ้นของค่าแรงจริงๆนะฮะไม่เพียงพอต่อการเพิ่มขึ้นของอย่างอื่นพูดง่ายๆคือว่าเขาใช้คำว่า stagnate นะคือค่าแรงจริงมันไม่ค่อยเพิ่ม แต่ว่าต้นทุนการใช้ชีวิตเนี่ยมันเพิ่มเยอะมาก ต้นทุนค่าบ้านอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ไอ้ income stagnation เนี่ยเป็นกันหลายประเทศก็ยังหาทางแก้กันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะในที่สุดเนี่ยก็จะเกิดขึ้นว่าครอบครัวชนชั้นกลางเนี่ยนะฮะหนึ่งคือสมัยก่อนเนี่ยนะครับอาจจะมีเพียงใครคนใดคนหนึ่งออกไปทำงานเช่นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับอีกคนหนึ่งเลี้ยงลูกอยู่ได้นะครับจริงๆคุณพ่อเลี้ยงลูกที่บ้านเยอะนะฮะสมัยก่อนนะที่อเมริกานะที่เมืองไทยเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เขาเรียก full time dad แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหยากมาก สมัยนี้เนี่ยต้องทำงานกันทั้งคู่ถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวคือทั้งสามีภรรยาต้องทำงานนะฮะและต้องทำบางทีหลายงานด้วย คือชนชั้นกลางเนี่ยทำงาน2 job เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดบางครอบครัวเนี่ยต้องทำแม่ต้องทำ2พ่อต้องทำ2ก็คือเป็น4งานเพื่อจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเงินกงเงินเก็บอะไรมากมายด้วยซ้ำจากการทำแบบนี้ก็คือเพียงแค่จะ cover เท่านั้นค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถอะไรพวกเนี้ยก็ว่ากันไป อันที่ 3 คือเรื่องของการดูแลเด็กนะฮะสิ่งที่ต้องแยกออกมาเป็นหัวข้อหนึ่งก็เพราะว่าต้นทุนในการดูแลเด็กเลี้ยงเด็กขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยเลี้ยงลูกเราคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมันสูงขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมาก คือเราก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดกับลูกเนี่ยต้นทุนในการที่จะต้องส่งเขาเรียนส่งเขาทำนู่นทำนี่เรียนพิเศษเนี่ยนะฮะมันแพงมากตอนนี้แพงมากจริงๆนะครับใครที่มีลูกจะรู้นะว่าโอ้โหถ้าเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก ซึ่งพ่อแม่ทุกคนนะครับถ้าทำได้เราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก เราอยากจะ equip เขาด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือในกล่องเครื่องมือของเขาเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อออกไปต่อสู้กับโลกข้างหน้าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรรออยู่ ข้อที่ 4 คือการลดลงของการจ้างงานนะครับจริงๆอันนี้โควิดเป็นตัวสำคัญแต่จริงๆมันก็มีแนวโน้มมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วโควิดเสร็จต่อด้วย AI โอ้โห อันนี้หนักเลยนะครับ เมื่อวานนี้ผมอ่านรายงานฉบับหนึ่งของสำนักพิมพ์ไม่แน่ใจว่า Washington Post หรือว่าใครสักคนหนึ่งเขาบอกว่า AI จะมาแทนงานถึง 300 ล้านงานแล้วก็จะมีคนปรับตัวไม่ได้เขาบอกว่าเราพูดกันตรงๆเหอะไม่ต้องโลกสวยประมาณนี้ว่ามันจะมีคนปรับตัวไม่ได้แล้วก็จะสูญเสียงานไป งานในกลุ่มตั้งแต่นักบริหารเลยนะฮะอาชีพผมเนี่ยนะครับไปจนกระทั่งถึงบัญชีวิศวะโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเป็นช่วงเวลาในการที่จะ reskill อย่างแท้จริงคือตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วล่ะผมเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วล่ะว่ามันเก่งขนาดไหนนะฮะไอ้ AI เนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่านอกจาก job งานจะหายากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับงานที่ดีๆคืองานที่จ่ายเงินเยอะๆเนี่ยก็จะหายากขึ้นไปแล้วก็ความมั่นคงของงานก็จะน้อยลงเพราะว่าเทคโนโลยีเวลามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยหลายครั้งที่มันมีการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีเหมือนอย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะคนที่ดูแล้วเขาคิดว่าเอ๊ะเฮ้ยอันนี้มันเอามาแทนคนทำงานได้เลยนี่หว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเขาก็จะไม่ได้ไล่คนออกหมดเลยอะไรอย่างงี้นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าโอเคสมมติตำแหน่งนี้คนออกไปแล้วเราก็ไม่จ้างเพิ่มเราใช้เทคโนโลยีทำแทนจากงานที่เคยใช้คน5คนใช้คนคนเดียวก็ได้แล้วนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับอันต่อไปคือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลโดยเฉพาะในประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยโอ้โหโหดมากจ่ายประกันนะโอ้โหสุดๆเลยนะฮะแพงมากๆนะครับแล้วป่วยขึ้นมาทีนึงเงินกงเงินเก็บอะไรที่มีทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียกว่าหายไปได้หมดเลยข้อที่6คือการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับถามว่าคนชนชั้นกลางเนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ประมาณหนึ่งละกันนะฮะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับการที่ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารในช่วงที่ผ่านมานี้และอาจจะอยู่ในระดับสูงต่อไปหลายนักวิชาการหลายคนคาดการณ์ว่าไอ้ช่วงดอกเบี้ยต่ำเนี่ยคงจะไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะฮะก็จะทำให้การเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยมันยากขึ้นแล้วก็ต้นทุนสูงมากขึ้นข้อต่อมาคือข้อที่7นะครับก็คือนโยบายของภาครัฐไม่ได้ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตหรือสร้างความแข็งแรงให้กับชนชั้นกลางบางทีอาจจะกลับขากันด้วยซ้ำตอนนี้นโยบายของภาครัฐในหลายประเทศนะฮะกระทบกับชนชั้นกลางโดยตรงโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเมืองไทยนะฮะเพราะเนี่ยนโยบายภาครัฐมีผลเยอะมากนะครับส่วนข้อ8คือการยืมเงินมากเกินไปการเป็นหนี้มากเกินไปและการใช้เงินมากเกินไปเราเริ่มเห็นความน่ากลัวของการที่เราติดเงินบัตรเครดิตหรืออะไรพวกนี้เราใช้เงินมากเกินไปเพื่อจะตามไลฟ์สไตล์ที่เราคิดว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราควรจะได้นะครับชนชั้นกลางเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่าง 100% เข้าถึงโซเชียลมีเดียอย่าง 100% และได้รับ Impact ไปเต็มๆจากไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปนะครับเราจะสังเกตว่าคนจำนวนมากสมัยนี้เนี่ยนะฮะเอาพูดตรงแบบพูดตรงๆเลยนะแบบไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบอ้อมค้อมเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยก็นั่งบินสมมติไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยบิน economy ก็ไม่รู้สึกอะไรถูกไหมฮะโอ้สมัยนี้ต้องบิน business class นะต้องถ่ายรูปมานะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆ business class เนี่ยนะฮะคือแรกเริ่มเดิมทีสมัยนู้นเลยเนี่ยนะฮะคนที่บินเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นนักธุรกิจซึ่งเขาไม่ได้จ่ายตังค์เอง นะฮะคือบริษัทจ่ายให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบริษัทจ่ายให้มันก็ไปได้ไงไม่มีปัญหาไม่หักค่าใช้จ่ายได้นะฮะบริษัทเขาก็มีวิธีการจัดการของเขาอะแต่พอปัจจุบันนี้นะฮะผมคิดว่า 80% นะอันนี้คงไม่มีตัวเลขแบบชัดเจนแต่ว่า เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นแอร์มาบอกเฮ้ยประมาณสัก 70-80%เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว ถ้าเกิดคุณมีตังค์คุณใช้ไปเถอะไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าจริงๆคอนเซปต์ของ business class เนี่ยที่เขาให้ที่มันสบายกว่า มันไม่ได้เป็นเพื่อความหรูหราอย่างเดียวนะฮะคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเนื่องจากคุณชื่อก็บอก business class คือคุณบินไปเนี่ยคุณไปทำงานสมัยก่อนใช่ไหมคุณลงเครื่องปุ๊บนะฮะคุณบินมาจากกรุงเทพไปลอนดอนเนี่ยนะฮะถึงลอนดอนเช้า 8 7 8โมงเนี่ยลงเครื่องปุ๊บคุณต้องทำงานได้เลยแปลว่าคุณต้องนอนบนเครื่องบินมาได้นะฮะคุณจะนอนบนเครื่องบินมาได้คุณก็ต้องมีที่ที่มันสบายหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องเริ่มคิดจริง ๆ ว่าอะไรเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องมีอะไรเป็นเรื่องฟุ้งเฟ้อที่เราอยากมีแต่มันไม่ต้องมีก็ได้ จะช่วยได้เยอะ เพราะว่าเวลาเราซื้อของอ่ะมันคือทุกคนเวลาได้ของใหม่อ่ะมันดีใจอยู่แล้วนะครับแต่ของใหม่อะไรก็ตามที่เวลาเราดีใจแล้วเรา2-3เดือนแล้วเราไม่ดีใจแล้วเนี่ยผมว่าไอ้พวกนี้ต้องคิดดีๆว่าเราอยากจะมีมันจริงหรือเปล่านะครับข้อที่9ครับคือหลายครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประชาชนชาวชนชั้นกลางของเราเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้มีการวางแผนเรื่องของการเงินที่ดีพอ คือไม่ได้วางแผนจริงจังแล้วกันใช้คำนี้นะครับเพราะจริงๆทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะเราควรจะวางแผนเรื่องของการเงินเหมือนเราวางแผนเวลาเราทำธุรกิจอะมี business plan มีการ run scenario อะไรพวกนี้ต่างๆนานาพวกนี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำนะครับผมแถมให้อีกนิดนึงวันก่อนเนี่ยผมไปฟัง คลิปในของใครจำไม่ได้ละนะฮะมาก็คือว่าเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆ middle class จะไม่มีอยู่จริง จริง ๆ แล้วเนี่ยที่เขาเชื่อมันควรจะแบ่งออกเป็น2คลาสเรียกว่า working class กับกลุ่มทุนหรือว่า capitalist นะฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าต่อให้คุณเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ๆ เงินเดือน 3 ล้านเนี่ยคุณก็ยังเป็น working class อยู่เพราะคุณต้องทำงานเพื่อให้คุณได้เงินเดือนนั้นมา ถูกไหมคุณไม่ทำงานคุณไม่ได้ เจ้าของธุรกิจ SME อ่ะหุยเราเป็นกลุ่มทุนหรือเปล่า เพราะว่าเราจ้างคนมาทำงานแทนเราเต็มไปหมดเลยไม่ครับ <laughs> เจ้าของธุรกิจ SME เนี่ยถ้าคุณยังไม่ผ่านจุดที่ใหญ่มากๆจริงๆ ซึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนผ่านไม่เยอะเนี่ยนะคุณก็ยังถือว่าเป็น working class อยู่นี่คือในวิดีโอเขาบอกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าในที่สุดแล้วอ่ะคุณก็ต้องทำงานนะคุณอาจจะไม่ได้ทำงานแบบ9โมงถึง5โมงเหมือนคนทั่วไปก็ได้ คือคุณจะทำงานมีอิสระอะไรก็ได้แต่ point คือคุณต้องทำงานอยู่ดี ในฝ้าของทุนนะหรือว่ากลุ่มทุนเนี่ยนะครับซึ่งก็อย่าไปมองเขาแบบเป็น evil อะไรไปหมดนะคือบางทีเขาก็ คือดีๆก็มีเยอะนะฮะแต่กลุ่มทุนสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือว่าเขาสามารถให้คนอื่นทำงานแทนเขาได้ 100%แล้วนะครับพูดแล้วมันไม่เวอร์นะแต่มันเรื่องนี้จริงๆเก็บดอกผลส่วนใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงสูงด้วยผมพูดแบบนี้แหมมันก็ต้องแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย คือไม่ใช่ว่าเขาเก็บดอกผลเยอะอย่างเดียว ความเสี่ยงเขาก็มี แต่การต่อยอดของกลุ่มทุนในการที่จะขยายขยายขยายเพิ่ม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 ไอ unit ต่างๆ เหล่านี้ที่ทำงานให้เขาเนี่ยมันสามารถทำได้โดยไม่ยากนัก เพราะว่ากลุ่มทุนจริง ๆ แล้ว สามารถเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ได้มากกว่าคนทั่วๆไปมากกว่า middle class เนี่ยแบบชนิดที่เทียบกันไม่ติดนะครับผมเคยบอกหลายทีแล้วว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะเขากู้เงินกันดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยคุณจะตกใจมาก คุณจะตกใจที่แบบเฮ้ยนี่เงินดอกเบี้ยเงินกู้ดอกเบี้ยเงินฝากนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับนะฮะก็อาจจะไม่ถึงขนาดดอกเบี้ยเงินฝากหรอกแต่ว่าก็ถูกมากแล้วกันนะเพื่อนผมมีโอกาสได้ทำงานนะฮะกับทุนใหญ่เนี่ยแล้วผมก็เนี่ยแซะถามพี่เขาว่าเฮ้ยพี่กู้เงินเท่าไหร่ฟังแล้วแบบตกใจนะฮะโหดอกเบี้ยแค่นี้เองเหรอนะฮะนั่นแหละคือ แล้วธนาคารอยากให้กู้ด้วยนะเพราะว่าเขารู้สึกว่ากลุ่มทุนใหญ่มี security มากกว่านะครับซึ่งจะบอกว่าจากสถิติแล้วเนี่ยมันไม่จริงเสมอไปนะ นะฮะคุณเคยได้ยิน Grameen Bank ไหมธนาคารสำหรับคนจนนะฮะอัตราการคืนเงิน ที่กู้ยืมไปอะนะเยอะกว่า corporate America ผมจำได้ผมอ่านวันนั้นอ่านตอนนั้นอ่านบทความ อัตราการคืนเงินอะคือ สมมุติว่าหนี้เสีย 3%หนี้เสีย 2%อย่างเงี้ยนะฮะหนี้เสียของ corporate America ที่แบงค์ให้กู้เยอะๆเนี่ยเยอะกว่า แต่ก็นั่นแหละฮะมันมีเรื่องอื่นที่ซับซ้อนมากกว่านั้น โอเค นี่ก็เดี๋ยวต้องคุยเรื่องนี้อีกเยอะ เพราะว่าผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.